สวัสดีสงกรานต์ ไทย สวัสดีมหาสงกรานต์แล้วก็สวัสดีพี่ๆแฟนคนรักน้องแบ๊วและแฟนหมัดมวยไทยนะคะ ก็สงกรานต์ปีนี้นะ ก็ขอให้พี่ๆทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงมีความสุขทั้งครอบครัวนะคะ ก็เดินทางไปและกลับปลอดภัยทุกการเดินทางนะคะ ก็สงกรานต์ปีนี้หนูก็ มีคำอวยพรมาขอให้มีความสุขสดชื่นแจ่มใสร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงรวยรวยปัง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 ทั้งหน้าที่การงานและ ทั้งเรื่องมวยไทยและก็ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างคิดสิ่งใดสมความปรารถนาสุขภาพแข็งแรงนะคะ และที่ขาดไม่ได้ต้องขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการนะคะ มีมวยเดี่ยวมวยสเต็ปเรื่องการเงินมั่นคง 100%น้องแบ๊วการันตี @py24 ไม่แอดนำหน้าทุกครั้ง ครบเครื่องเรื่องมวยนะคะ น้องแบ๊วการันตีค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณสำหรับการสนับสนุนมากว่า 3 ปีนี้นะก็ขอให้พักยก 24 ก็ร่ำรวยเฮงๆรวยๆ อยู่คู่กันกับมวยไทยไปตลอดไปนะคะ และขอให้คนมวยวงการมวยไทยจงเจริญนะคะ อายุมั่นขวัญยืนนะคะ ก็ขอให้คุณพระปกป้องคุ้มครองภัยทุกก้าวจงประสบพบโชคดี สวัสดีวันสงกรานต์ไทยจากใจน้องแบ๊ว พักยก 24 ค่ะ ก็ต้องอัปเดตโปรแกรมมวยไทย7สีวันอาทิตย์ที่ 20 เมษายน 2568 นะคะ ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD เวลาเดิม 14:30 น.ถึง 16:30 น.ทุกวันอาทิตย์นะ คู่ที่ 1 อัปเดตล่าสุด ก้องสนั่นสอเทียนโพเจอกับจ่าก้าศูนย์กีฬาห้วยต้ม คู่นี้เป็น มวยรอบปูนเสือสาย C นะ คนแพ้ตกรอบทันทีพิกัดชก 112 ปอนด์ค่ะ และคู่ 2 ก็เป็นสาย D นะ คนแพ้ตกรอบทันทีเช่นกันนะคะ พิกัดชก 112 ปอนด์นะคะ อนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซค์นะ เจอกับราชศักดิ์เกียรติหมู่ 5 นะคะ และคู่ 3 รองคู่เอกนะ เพชรสยามจอพัชริยานะคะ ก็ มา วัดแข้ง กับ 2 พยัคฆ์ JP Power คู่นี้น่าดูมากๆนะ พิกัดชก 122 ปอนด์นะคะ และคู่เอกของรายการนะคัมแบ็ก TK ยุทธนาเจอกับเพชรกิติเจี๊ยบรามอินทราพิกัดชกวันนี้นะ เจ้าคัมแบ็กต่อให้เพชรกิติ 130 กับ 129 ปอนด์นะคะ ก็เสียเปรียบ 1 ปอนด์นะคะ ก็ต้องขอบคุณข้อมูลมวยดีๆจากเพจเกียรติเพชรและขอบคุณ ข้อมูลมวยดีๆรูปภาพสวยๆจากเพจมวยไทย 24 และพักยก 24 PK24 ผู้สนับสนุนรายการ มากว่า 3 ปีนะ ที่ขาดไม่ได้ต้องขอบคุณ ทุกๆการติดตามนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยทุกๆกรณีนะคะ ชอบการวิเคราะห์มวยของหนูฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เข้ามาพูดคุย ถ้าหนูเห็นหนูตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นที่ช่องให้หนูนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็มาช้าหน่อยก็พักผ่อนไป 2 วันก็รู้สึกว่านอนเต็มอิ่มนะ ปีนี้ยังไม่เปียกเลยนะคะ หนูก็ นอนแล้วก็เมื่อยล้าแขนนะคะ สงสัยจะเสียเส้นไปฝั่งนึงนะ หนูชอบนอนดูมวยตอนก่อนนอนเนี่ยติดนิสัยแหละ แล้วมันก็เลยแบบว่า ชินชามาแบบสองปีกว่าอยู่ท่าเดิมอย่างเงี้ยมันก็เลยล้า มันจะชอบล้าวันศุกร์หรือวันเสาร์อย่างเงี้ยนะคะแต่ตอนนี้พักผ่อนก็เริ่มดีขึ้นนะคะก็ปวดเมื่อยธรรมดาอายุเยอะแล้วนะคะสำหรับมวยอาทิตย์นี้นะที่ผ่านมานะคะก็ต้องขอโทษคู่ที่1น้อง Facebook ด้วยนะคะก็ มวยจบปุ๊บหนูก็ <laughs> ตกใจไม่รู้มาจากไหนนะลุมหนูเต็มเลยก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะในบางนิสัยบางอารมณ์หนูที่ตกใจแล้วก็เถียงไปนะก็ต้องขอโทษด้วยนะคะก็ขอโทษจริงหนูก็ตั้งใจที่จะ วิจารณ์ให้น้อง Facebook อยู่แล้วนะในใจก็คิดว่าแต่หนูก็ไม่ได้พูดผิดถ้าจับใจความที่หนูวิเคราะห์ดีๆนะหนูก็บอกว่าถ้าในเกมมาน้องเดินดุ่มๆๆๆนะไม่ต้องไปเปลี่ยนสไตล์การชกของน้องนะคะถ้าสมมุติเสริมแบบอื่นเข้ามาน้องไม่ถนัดแล้วเป็นไฟแรกเงี้ยปล่อยให้น้องชกตามใจอะไรอย่างงี้นะ 1-2 ยก1ยก2หนูมองว่าน้องชกไม่เป็นตัวของตัวเองเลยนะคะก็ต่อแพงหนูก็ไม่ได้เล่นอะไรมากเพราะว่าถ้าต่อแพงขนาดนี้หนูก็เชียร์อย่างเดียวหนูก็ไม่ได้มีเงินมากมายที่จะต่อแพงเล่นในขนาดนั้นนะก็ต้องขอโทษเป็นกำลังใจน้อง Facebook นะคะแล้วก็น้องคีเรียนนะคะเขาก็ เบอร์มวยเขามาก่อนนะค่อยๆพัฒนากันไปเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็ไม่ด่าน้องนะคะน้อง Facebook เขาน่ารักนะคะสงสารน้องนะคะเอ็นดูกันไปนะคะและคู่2นะคะก็เป็นกำลังใจให้เพชรรุ่งแสนนะคะก็ภาพที่เห็นบนเวทีนะคะหนูก็รู้สึกเศร้านะคะ ก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายนะคะก็เป็นกำลังใจคนแพ้นะคะก็เวนอมก็ได้เกิดนะ IQ มวยดีกว่ากันนะคะถ้ามวยคู่นี้นะคะ คนนึงไม่ IQ มวยดีอีกคนนึง ลูกออกอาวุธอ่ะหนูสืบมวยจนหนูให้เพชรรุ่งแสนใส่เคยใส่ มงกุฎเทวดาให้เขาว่าหนูก็เลยรู้สึกว่าหนูจำประวัตินักมวยคนนี้ได้แม่นนะหนูก็ไม่กล้าเล่นนะคะก็สู้กันไม่ได้ IQ มวยดีกว่าเขาไม่ถึงนะคะก็อย่าไปทำน้องนะคะฝากถึง หัวหน้าทีมงานหรืออะไรนะสงสารเอ็นดูลูกเพชรรุ่งแสนนะคะ ก็มวยมันมีทางแพ้ทางชนะนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทั้ง ทีมงานและนักมวยนะคะและคู่3นะคะก็ คู่นี้ก็เป็นพลิกแพลงนะคะก็ดีใจกับน้องดาบดำนะคะก็มวยเดินนะคะหนูก็ตอนแรกหนูก็เดาถูกทางทีนี้หนูก็กลัวแพ้เก่านะ <laughs> หนูโพสต์ก่อนนอนคือมันศุกร์นะหนูโพสต์แล้วใส่มงกุฎให้หนูก็คิดว่าหนูเลือกคู่นี้แหละให้ ว่าบริษัทเกียรติเพชรน่าจะให้ค่าน้ำมันน่าจะเป็นคู่ดาบดำทีนี้หนูก็กลัวว่าคนจะมาตามเยอะหนูเลยลบออกนะคะแล้วหนูไม่เคยต่อมวยคู่ไหนหนูเล่นลุงเพชรลุงเพชรนี่หนูต่อไปด้วยนะก็เลยก็เสียแต่ว่ามาได้คู่ฉลามดำนะ ฉลามดำก็หลายๆท่านก็ได้ก็ดีใจและเป็นกำลังใจให้น้องวันชัยน้อยหนูก็ไม่อยากจะแบบเน้นอะไรมากมายนะคะเพราะวันชัยน้อยนะเขาเก่งอยู่แล้วสำหรับมุมมองหนูนะหนูก็ เจอเยอะนะคะเจอเยอะบางคนก็ว่าหนูมุมมองหนูปัญญาอ่อนนะหนูถามหน่อยนะคะสำหรับมวยเก่งๆอย่างวันชัยน้อยนะถ้าหนูไม่เอามุมเพอร์เจอร์หนูนะมาวิเคราะห์ใส่เข้าไปจะมีใครกล้าลองไหมอะ เขาก็ต้องไปที่วันชัยน้อยเตะหนักที่สุดในโลกอยู่แล้วใช่ไหมล่ะบางทีอย่าเพิ่งดูถูกมุมมองกันและกันนะดีนะที่หนูขี้มึนนะหนูรักมวยไทยอีกอย่างนะคะหนูก็เป็นคน ชอบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะขี้เหนียวอ่ะอยากได้เงินอะไรอย่างเงี้ยนะอดทนพอหายโกรธหนูก็กลับมาวิจารณ์ใหม่นะก็ถ้าผิดพลาดประการใดพูดจาไม่ไพเราะหรือเถียงท่านผู้ใหญ่ใดๆต้องขอโทษขออภัยนะคะอย่าถือสาหนูนะคะก็สงกรานต์ปีนี้ก็ขอให้ร่ำรวยรุ่งเรืองแล้วก็อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงเดินทางขาไปแล้วขากลับปลอดภัยนะคะสาธุค่ะ อัปเดตโปรแกรมมวยไทย7สีคู่ที่1สาย C นะคนแพ้ตกรอบทันทีนะคะก้องสนั่นสอเทียนโพนะเจอกับจ่าก้า คู่นี้คนแพ้ตกรอบทันทีนะมุมแดงนะเป็นนักชกอายุ16ปีนะก็คุณหน้าคุณตาดีนะชกใน เวทีศึกท่อน้ำไทยอะไรบ่อยนะหนูเห็นบ่อยนะส่วนสูงวัดได้160เซนนะเป็นมวยจากคลองท่อมกระบี่นะการผ่านมวยน้อยนะ20ครั้งแต่เขาเกมนะคะเป็นมวยซ้ายครบเครื่องนะซ้อมที่สอเทียนโพกระบี่เป็นม้ามืดนะเป็นเขาเรียกตัวสำรองนะคะก็ได้เข้ามา แล้วก็ชนะไฟล์ล่าสุด ชกกันแบบเบียดเสียดสูสีมากๆนะเอาชนะเข้ามาลุ้นไปต่อในไฟล์นี้นะคะก็น้ำหนักปล่อย51กิโลนะเวทที่ชกเก่ง105ไม่เกิน112ปอนด์ก็มองว่าน้ำหนักนี้ ชิวๆของน้องนะก็เป็นมวยอาชีพอยู่แล้วนะถึงจะผ่านมวยมาน้อยนะคะแต่ความเก่าความอะไรก็ดูเหมือนมืออาชีพนะคะส่วนใหญ่หนูจะเห็นเขา จะแพ้ เคยแพ้ใครอะที่เคยย้อนฟอร์มดูเท่าที่จำได้ยังไม่ได้ดูประวัติดูฟอร์มนะน่าจะแพ้มวยเข่าหรือเปล่านะเข่าครบเครื่องอะไรอย่างนี้นะคะก็เป็นมวยครบเครื่องศอกสวนแรง ก็เคย ในนี้เขียนว่าเคยแพ้กันมาแพ้ใครไม่รู้นะแต่มันก็เป็นฟอร์มประวัตินะคะก็อ่านไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะสามฟอร์มล่าสุดของน้องนะเคยแพ้คะแนนเพชรวิเศษสออัตชัยนะที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรนะ ก็แพ้ทั้งสองครั้งเลยนะเขาเป็นมวยเข่าครบเครื่องนะเจ้าเพชรวิเศษนะแล้วก็มาชนะก๊อปไซด์ SP กันศาสตร์นะมวยสำรองนะตัวสำรองนะ112ปอนด์ที่มวยไทย7สีน่าจะชกคู่6นะคะแล้วก็มาเป็นตัวจริงนะมา เจอเทียนหลวงอึ่งอุบลนะก็ ชนะนะคะวันนั้นแตกด้วยนะชนะไปแบบสวยนะคะสวยงามเลยนะคะก็วันนี้มาชิงกันเข้ารอบไปต่อกับจากก้านะคะจากก้านะเป็นนักชกอายุ16ปีนะปีที่แล้วก็ มามวยรอบนะแต่ ไปไม่ถึงฝันนะคะวัน ปีนี้มาใหม่นะคะก็ ถ้าดวงดีก็น่าจะได้ไปต่อนะส่วนสูงนะคะสูงกว่าคู่ต่อสู้170เซนนะเป็นมวยมาจากดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะแต่ ก็เห็น ประวัติเขาน่าจะอยู่ทางเหนือนะคะการผ่านมวยกว่า40ครั้งดูเยอะกว่านะเป็นมวยขวามวยเข่าหนูมองว่ามวยเขาเป็นมวยเข่าครบเครื่องด้วยนะคะสไตล์นี้นะน่าจะชนะทางมวยของเจ้า ก้องสนั่นนะถ้ายืนสู้ดีๆนะหนูก็มองว่ากินไม่ยากนะเจ้าจากก้านะคะซ้อมที่ศูนย์กีฬาห้วยต้มจังหวัดเชียงใหม่น้ำหนักไปปล่อย54กิโลเวทที่โชว์เก่ง112ไม่เกิน119ปอนด์นะคะเป็นมวยฝีมือเตะหนักต่อยแรงน้องเพชรสิงห์ขอนนะคะก็พี่ชายเขาก็เคยสนิทกับหนูก็พูดคุยกันนะนักมวยส่วนใหญ่ก็สนิทหลายคนนะสามฟอร์มล่าสุดของเขานะเคยแพ้น็อกยก3 AJ กอคุมเกียวก็มาแลกกันนะคะ ก็เคยผัดกันแพ้ชนะนะชนะน็อกแพ้น็อกเขาเป็นมวยกล้าแลกกล้าสวนหนูมองว่าไม่เสียของนะ ถ้าเขากล้าแลกงี้เราไม่หล่นเขาก็หล่นนะหนูก็ไม่ถือว่า ไม่เก่งนะก็ถือว่าเก่งทุกคนนะเคยชนะน็อกยกหนึ่งมัดแตงแล้วเสือจัดเจสายพิ้วนะแล้วก็มาแพ้นำขบวนนะชิงกันแพ้นะวันนั้นนะคะก็ กำลังเตะขาเจาะยางได้ดีนะคะความเป็นวัยรุ่นของเจ้านำขบวนนะก็ ชนะไปปลายนะคะก็ไม่ทันเขานะจากกล้าดูเรียบร้อยกว่านะคะวันนี้มาเจอ กับ ก้องสนั่นนะการผ่านมวยน้อยกว่าแต่เป็นมวยเก๋านะคะเป็นมวยครบเครื่องนะหนูมองว่า ทางมวยของจากก้าก็ไม่ยากนะที่จะชนะ ดูทางมวยของเจ้าก้องสนั่นนะก็เป็นมวยออกแข้งนะออกแข้งออกหมัดสับศอกนะคะ เท่าที่จำได้หนูจำไม่ผิดนะว่าหนูเคยย้อนดู ไฟที่เขาแพ้เข่าใครอ่ะ เจ้าอะไรวะไม่ใช่ยอดเหล็กแหลมเราไม่ใช่ใครไม่รู้อ่ะจำชื่อไม่ได้นะแต่เขาแพ้มวยเข่า ทางเข่าเขาจะไม่ค่อย ไม่ผ่านอ่ะไม่ค่อยนี่แต่ถ้าแบบออกแข้งสู้กันแบบนี้มวยฝีมือมวยครบเครื่องแบบว่า สาดแข้งสับศอกแบบเก๋าเกมใส่กันเงี้ย เขาจะแบบว่าสู้ได้ดีนะแต่ถ้าทางมวยเข่านะถ้าเจ้าจากก้าออกแบบการสู้มาดีๆนะจากก้าเขาเป็นทั้งมวยเข่าครบเครื่องมวยขวาครบเครื่องนะมวยฝีมือเขาก็ดูหลากหลายนะก็ไฟต์ก่อนที่เขาแพ้เจ้านำขบวนเหมือนแพ้ขาดมันเป็นมวยทางมวยมันชิงกันแพ้ไงมันก็เลยดูเหมือนแบบเละตุ้มเป๊ะนะคะ ก็วันนี้ก็ชอบไปที่จากก้านะหนูมองว่าการออกหมัดเขาการออกแข้งทางเข่าทางอะไรอย่างเงี้ยเขาแล้วก็ตัววันนี้เขาได้เปรียบเรื่องส่วนสูงนะเขาไม่เสียเปรียบเรื่องรูปร่างนะคะเขาก็น่าจะเบียดเบียดกันได้นะ ถ้า เขาไม่โดนเจ้า ก้องสนั่นสับศอกหรือออกหมัดใส่เมานะเพราะเขาเป็นคนที่หล่นง่ายนะคะก็แล้วแต่ดวงนะเข้าถูกคู่ก็กินไปนะคู่นี้ชอบที่จากก้าค่ะ ครั้งที่1ฟันธง คู่ที่2สายดีนะคนแพ้ตกรอบทันทีเช่นกันนะคะพิกัดชก112 ปอนด์อนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซค์นะเจอกับราชศักดิ์เกียรติหมู่5นะคะมุมแดงวันนี้ก็เป็นอนันตชัยนะคนนี้ก็เป็นตัวสำรองมามืดเข้ามานะคะหนูก็เพิ่งมาเห็นผลงานเขาใน เวทีเจ็ดสีนะเก่งนะคะ ก็วันแรกก็ แอบเห็นเขาก็คิดว่าก็เคยเห็นผ่านหูผ่านตามานะก็จำได้ว่าเขาไม่ค่อยหลบแข้งนะแล้วเจอกับเจ้า คู่ต่อสู้อ่ะเป็นมวยที่ไม่ยอมออกแข้งนะคะก็เลยชนะเข้ามาถึงรอบวันนี้ได้นะคะก็มวยมันมีเหลี่ยมมีเชิงมี IQ มวยนะมันก็แล้วแต่ว่า ทีมงานจะวางแผนมาแบบไหนนะส่วนตัวหนูก็พูดไปตามภาษาหนูนะสาวปากแปรนะคะก็อย่าถือสาหนูนะอายุ19ปีนะส่วนสูงว่าได้170เซนนะเป็นมวยมาจากยะหาจังหวัดยะลานะ ก็ การผ่านมวยกว่า38ครั้งนะก็ไปโด่งดังอยู่ทาง ช่อง3ศึกเจ้ามวยไทยนะก็เห็นขึ้นรายการบ่อยๆนะเป็นมวยขวามวยเข่านะซ้อมที่ลานนาพัทลุงน้ำหนักไปปล่อย53กิโลเวทที่ชกแล้วเก่ง110ไม่เกิน116ปอนด์น้องก็ชกในเวทเก่งของน้องนะคะก็เพชรอนันททหารพราน47หรือเจ้า อนันตชัยสดบินลายิมนะคะก็คนคนเดียวกันนะคะ กับเจ้าอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซค์นะคะเป็นมวยเข่าถอยหลังไม่เป็นปั้มรัดปตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะคะขยันออกอาวุธมาหนักต่อยแรงปลายแข็งแกร่งแข็งแรงนะก็ส่วนใหญ่ที่เห็นแพ้มาคือไม่บังแข้งนะคะ ก็มา เจอกับเจ้าก้องมีชัยก้องมีชัยก็แบบเหมือนกับ เก่งๆอะไรก็ไม่รู้ไม่ออกแข้งนะคะก็เลยแพ้ขาดเลยนะวันนั้นนะคะ3ฟอร์มล่าสุดนะก็เคยชนะคะแนนแสนเชิงศิษย์อาจารย์ปราโมทที่ศึกเจ้ามวยไทยนะ112 ปอนด์แล้วก็มาชก112 ปอนด์ที่เวที มวยไทยเจ็ดสีก็เอาชนะแสนเอกสอราชภูมิไปได้นะล่าสุดนะคะก็ชนะขาดลอยเลยนะชนะเจ้าก้องมีชัยจิตเมืองนนท์ได้นะคะ112 ปอนด์นะพิกัดชกปกติของเขาชก112 ปอนด์อยู่แล้วนะ ก็ 4-5 ไฟที่เขาทำฟอร์มมาเขาสะดุดแพ้กล้าศึกสอสมาคมไฟเดียวนะไฟนี้ที่เขาไม่บังแข้งเจ้ากล้าศึกนะคะก็แพ้น็อกไปนะเอาลำตัว เข้าแบบว่าไม่บังแข้งเพราะเขาเป็นมวยขยันเนี่ย ขยันออกอาวุธใจบู๊สู้ดีใช่ไหมล่ะแล้วเจ้าก้องมีชัยดันไม่ออกแข้งไม่อะไรเลยก็ชนะทางเอาสิใช้สงสัยมวยจะใจข่มกันนะคะวันนี้เจอกับราชศักดิ์นาเกียรติ หมู่5นะคะเป็นมวยมาจากพัทลุงเหมือนกันทางใต้นะเป็นมวยขวามวยเข่านะอายุ20 ปีรุ่นราวคราวเดียวกันนะส่วนสูงเตี้ยสั้นกว่ากัน1 เซนนะ171 เซนนะคะ ก็เป็นมวยพัทลุงการผ่านมวยดีกว่านะ60 ครั้งนะคะน้ำหนักปล่อยๆ54 กิโลนะคะเวทที่ชกเกณฑ์114ไม่เกิน119 ปอนด์นะคะก็วันนี้ลดเวทมาชก112 ปอนด์นะคะเป็นมวยขวาเข่าเปิดเกมสาดแข้งขวางถีบ นำนะคะปั้มรัดฟัดตีเหนียวแน่นยัดไส้แรงปลายแข็งแกร่งนะหายไปนานนะวันนั้นที่ชกกับก้องมีชัยนะก้องมีชัยเขาก็ไม่ค่อยมั่นใจนะคะไปปลายมาออกแข้งนะเกือบไม่เอาเหมือนกันนะเกือบทิ้งตัวนะราชศักดิ์นะแต่ก้องมีชัยเขา ยึกยึกยือนะก็เลยแพ้นะแล้วก็ล่าสุดมาแพ้น็อกเจ้า พายพยัคฆ์ทอตัวพับพานารายนะวันนั้นหนูก็มองว่าเขาจะแพ้น็อกตั้งแต่เจ้าก้องมีชัยแล้วแต่ก้องมีชัยชิงไม่ออกอาวุธนะก็เลยแพ้ไปนะวันนี้มาเจอกับอนันตชัยมวยขยันออกอาวุธนะเก๋านะบูสู้ดีนะ ก็เขาเคยชนะคะแนนก้องมีชัยแล้วก็มาแพ้น็อกพายพยัคฆ์นะ มวยคู่นี้อ่านตามเชิงนะอนันตชัยดูดีกว่านะคะส่วนใหญ่นะที่เห็นแพ้น็อกมาหนูก็เอาไฟที่เขาแพ้เจ้ากล้าศึกที่เอาลำตัว เข้าแลกแข้งไม่บังแข้งเลยนะคะแล้ววันนี้เจอกับมวยไม่ได้ออกแข้งเป็นมวยเข่ามวยหมัดนะคะเจ้าราชศักดิ์นะคะ ก็เหมือนจะชิงนอนตั้งแต่ไฟเจ้าก้องมีชัยแล้วมานอนเจ้าพายพยัคฆ์นะคะแล้ววันนี้อนันตชัยเขา มีอะไรนะ อาวุธของเขามีวินาทีทองด้วยแล้วก็หนู เพิ่งสังเกตดูเห็นเขาจัดจะที่เวทีเจ็ดสีมองว่าเขาเก่งนะคะเป็นตัวสำรองมามืดเข้ามานะคะก็ถ้ามวยมันไม่แพ้ทางกันก็โอกาสชนะสูงชอบไปที่อนันตชัยค่ะรอบที่1ฟันธง คู่ที่ 3 รองคู่เอกนะคะเพชรสยามจอพัชริยาสยาม เจอกับ 2 พยัคฆ์ JP Power นะพิกัดชกวันนี้เปลี่ยนเป็น 121 ปอนด์แล้วนะคะตอนแรกเห็นขึ้นโปรแกรม 122 ปอนด์นะคะมุมแดงวันนี้นะคะเพชรสยามจอพัชริยานะคะก็เป็นนักชกอายุ 19 ปีนะหลังจากไปชก 3 ยกนะคะพ่ายขุนศึกเล็กมานะก็ฟอร์ม drop ลงเลยนะเหมือนเสียมวยแต่ตอนนี้เริ่มเรียกความมั่นใจกลับคืนมาได้แล้วนะการผ่านมวยกว่า 100 ครั้งนะเป็นมวยมาจากสุรินทร์อำเภอกาบเชิงนะส่วนสูงวัดได้ 170 เซนนะเป็นมวย ซ้ายมวยฝีมือนะคะก็ก่อนที่เขา ฟอร์ม drop นะเขาก็ 10 ไฟต์ 11 ไฟต์ไร้พ่ายนะคะ ก็ซ้อมที่จอพัชริยากีฬาสยามสุรินทร์นะน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ 60 กิโลเวทที่ชกเก่งอยู่ที่ 121 ไม่เกิน 132 ปอนด์วันนี้ชกได้เวทเก่งนะคะตอนแรกเห็นขึ้นรายการ 122 นะวันนี้เหลือ 121 ปอนด์นะคะเป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้าย ล็อกรัดฟัดตีเหนียวแน่นศอกอันตรายปลายแข็งแกร่ง IQ มวยดีฉลาดหลักเหลี่ยมเชิงดีเคย 11 12 ไฟต์ไร้พ่ายนะก็มาไปพ่ายถูกเตะก้านคอเจ้าขุนศึกเล็กนะก็เหมือนเสียมวยนะแต่มองว่าน้องไม่เคยโดนนะขวัญและกำลังใจน่าจะหายไปก็แพ้มาตลอดเพิ่งจะเรียก ความมั่นใจกลับคืนมาได้ไฟต์2ไฟต์แล้วนะคะเดี๋ยวหนูจะทวนให้ฟังนะว่า3ไฟต์ล่าสุดเขา เป็นยังไงแล้วก็เคยชนะใครมาแล้วก็ช่วงที่เขาฟอร์ม drop เขาแพ้ใครมาบ้างนะคะ ก็3ฟอร์มล่าสุดนะเริ่มเรียกความมั่นใจกลับคืนมาได้แล้วนะก็มาชนะคะแนนธีรเดชช้างนครศรีนะพิกัด119 ปอนด์ที่มวยไทย7สีนะคะแล้วก็มาแพ้สิงห์ดำกาแฟโฟกัสที่ศึกมวยไทย7สีวันนั้นแพ้เก่านะคะก็122 ปอนด์นะวันนี้มาชก แล้วก็มาเจอเพชรสังวาน122 ปอนด์นะที่ศึกมวยไทยวิถีถิ่นไทยนะที่บุรีรัมย์นะสัญจรก็มาชนะเพชรสังวานได้ไปแบบสวยงามนะเรียกความมั่นใจกลับคืนมาได้นะหลังจากที่พ่ายไปหนูจะไล่ย้อนลงไปถึงอนาคตนะจากที่เขาเคย แพ้เด่นสิทธินายกทวีปตะพงนะเมื่อเดือน10ปี67 119 ปอนด์นะคะแล้วก็มาแพ้น็อกยก3นะคะ ก็แพ้น็อกยก3นะคะให้กับเพชรสังวานนะ เดือน12ปี6นะเขาเคยชนะเพชรน้องเนยนะช่วงฟอร์มที่เขาสดๆ11ไฟต์ไร้พ่ายนะแล้วเคยชนะฉลามดำนะพิกัดชก 119.5 ปอนด์นะคะแล้วก็เคยชนะคะแนนเดชเพชรมวยเด็ด789ที่ศึกมวยไทย7สีนะวันนั้นชก118 ปอนด์นะคะก็เคยชนะน็อกยก4สุดหล่อสจ.โต้งปาจีน117 ปอนด์นะคะเคยชนะน็อกยก2วันพิเศษลูกบ้านใหญ่นะ117 ปอนด์แล้วก็เคยชนะไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่างที่ศึกท่อน้ำไทยเคย ชนะวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีที่ศึกมวยไทย7สี117 ปอนด์แล้วก็ เคย แพ้ดิโอนาธาซานโทสโทไบอัสที่ศึกรวมพลคนสมุย120 ปอนด์นะก็มาชนะหยกคีรีก็ฟอร์มจัดว่าสวยเป็นยอดมวยคนหนึ่งนะเป็นมวยสร้างนะก็ ชนะมาล้วนนะก็ไปชิงแชมป์หรือไปเจอขุนศึกเล็กนะที่ มวย3ยกนะที่ศึกเสียโบ๊ทนะก็โดน พลาดเข้าที่ก้านคอนะแพ้น็อกนะมวยไม่เคยโดนนะคะก็ พ่ายมาเรื่อยๆเลยนะคะก็ตอนนี้เริ่มสร้างความมั่นใจกลับคืนมาได้นะวันนี้มาเจอมวยฉลาดอย่างสองพยัคฆ์นะคะหนูมองว่างานยากของเพชรสยามอีกแล้วนะคะคู่ต่อสู้นะคะสองพยัคฆ์ JP Power นะคะช่วงนี้ฟอร์มสดเหลือเกินนะคะยิ่งโตยิ่งเก่งนะคะเป็นนักชกอายุ 18 ปีนะคะห่างเวทีกว่า 1 เดือน 23 วัน ส่วนสูงนะก็รูปร่างช่วงชกได้เปรียบนะ 174 เซนเป็นมวยมาจากสมุทรปราการอำเภอเมืองนะการผ่านมวยดูเป็นรองนะ 70 ครั้งเป็นมวยขวามวยฝีมือนะซ้อมที่ JP Power น้ำหนักไปปล่อย 58.5 นะคะก็เวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ 117 ไม่เกิน 128 ปอนด์วันนี้ก็ชกในเวทเก่งตัวเอง 121 ปอนด์นะคะ ก็เจ้าสองพยัคฆ์บูมเด็กเซียนนะหรือลูกเสด็จแม่บางไพคนคนเดียวกันเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องดักสาดแข้งโต้เหลี่ยมหักเทดีรวดเร็วหลานเขี้ยวพยัคฆ์นะก็สไตล์การชกเป็นยอดมวยทรงมวยยอดมวยชกด้วยยากจุกจิกนะคะก็หลอยตีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะคะ ก็ไฟล่าสุดกดซีอุยหล่นนะคะแบบ พดเดียวหล่นเลยนะคะกำลังจะซีอุยกำลังจะเข้าทางซีอุยนะคะน้องเขาเชิงมวยน้องเขาเป็นแบบสไตล์ฉลาดอ่ะ ก็แพ้ยากนะคะแต่ ถ้าจะเอา เพชรสยามนะมวยที่ฟอร์มกำลัง drop ลงมาเจอกับมวยที่ฟอร์มกำลังแบบว่าสดใสแบบพุ่งแรงนะคะก็ต้องเอาเจ้าเดชเพชรหรือเพชรเดชนะ ทีเด็ด789ที่เขาเคย ชนะน็อกเจ้าสองพยัคฆ์แล้วก็เคยแพ้เพชรสยามนะมาตั้งนะคะแล้วก็ ดูการชกมวยของสองไฟต์นี้เปรียบเทียบกันดีๆแล้วค่อยมาว่ากันวันนี้ก็เล่าไปตามเกมก่อนนะคะ3ฟอร์มล่าสุดของสองพยัคฆ์นะก็เคยชนะ เคยแพ้น็อกเดชเพชรมวยเด็ด789นะพิกัดชก116 ปอนด์นะที่ศึกเพชรยินดีช่วงที่2แล้วก็เดือน12 ปี67มาชก118 ปอนด์มาชนะคะแนนเหนือพยัคฆ์วอสังประภัยที่ศึกมวยไทย7สีบัตรสอนมวยเลยนะคะและล่าสุดเดือน2 ปี68นะมาชนะน็อกยก3ซีอุยสิงห์มาวินนะ120 ปอนด์นะวันนั้นที่ศึกมวยไทย7สีนะคะก็เก่งมากๆนะคะ ก็ ถ้ามองมุมนี้นะก็ตามเชิงตามฟอร์มก็มองว่าสองพยัคฆ์ดูเก่งกว่าดูฉลาดดูแพ้ยากกว่านะแต่ถ้าจะสืบจริงๆนะคะ มวยระดับยอดมวยทั้งคู่ขนาดนี้มันต้องมีรูแพ้รูแก้รูกันอยู่แล้วนะคะก็ค่อยๆสืบไปวันนี้ก็เล่าไปตามเกมตามประวัตินะคะสองพยัคฆ์ก็ดูดีกว่านะคะก็เดี๋ยวหนูขอเวลา ดูข้อมูลมวยดูเชิงมวยนอนดูรูกินกันก่อนนะคะเดี๋ยววันศุกร์วันเสาร์หนูจะมาพูดให้ฟังอีกทีค่ะ คู่ที่4คู่เอกของรายการนะมีการต่อให้กัน1ปอนด์นะคัมแบ็กทีเคยุทธนาต่อให้เพชรกิติสจารุวรรณ1ปอนด์นะ129กับ130ปอนด์นะคะมุมแดงวันนี้นะเล่าไปตามข้อมูลก่อนนะคัมแบ็กทีเคยุทธนานะคะก็เป็นนักชกอายุ 23 ปีส่วนสูงวัดได้ 175 เซนนะห่างเวทีกว่า 1 เดือน 30 วันนะไฟล่าสุดโชว์ไว้สวยนะคะที่ช่อง 7 นะคะก็ชนะปาฏิหาริย์ไปได้แบบเบียดเบียดลุ้นกันสนุกมากๆนะคะเป็นมวยมาจากนครราชสีมานะการผ่านมวยกว่า100ครั้งเป็นมวยซ้ายมวยบู๊นะครบเครื่อง ก็มีแข้งเตะหนักมากๆนะคะ ก็ซ้อมที่ TK ยุทธนาจังหวัดนครราชสีมา น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ 64 กิโลเวทที่น้องชกเก่ง 136 ไม่เกิน 141 ปอนด์นะ วันนี้ลดเวทมาชกนะคะ 129 ปอนด์นะ มองว่าไม่ใช่น้ำหนักของเขานะ แล้วมีการต่อให้คู่ต่อสู้ 1 ปอนด์นะคะ ก็ เป็นมวยซ้ายสูงยาวเข่าแหลม เปิดเกม ขวางหน้าแทง ค้ำแทงแรง หมัดหนักต่อยแรง บู๊ดุดันไปแข็งแกร่งแข็งแรงก็เป็น ยอดมวยเป็นมวยเอกคนหนึ่งนะที่แพ้ยากนะชกที่ไหนแพ้ยากสีเสื้อหน้าเสือก็มีครบนะคะดูดีไม่เป็นสองรองใครสักทีนะคะ วันนี้เจอกับเพชรกิตินะแล้วเพชรกิตินะคะได้เปรียบ1 ปอนด์แล้วหนูจะบอกให้นะ ก็แล้วแต่มุมมองหนูมันเพ้อเจ้อหน่อยนะหนูก็มองว่าเพชรกิติเวลาที่เขาชกตาม เวทีสัญจรตาม ภูธรหนูมองว่าเขาจะแพ้ตลอดนะเขาจะไม่ค่อยแบบถูกใจหนูนะเวลาเขาชกเวทีเก่งๆใหญ่ๆเวทีดังๆใหญ่ๆกับมวยเก่งๆเขาส่วนใหญ่เขาจะชนะนะคะเหมือนที่เขาชกมวยรอบเขาก็ได้เป็นแชมป์มวยรอบแล้วก็มาชกเวทีเจ็ดสีมาเอาชนะเจ้า อะไรนะเจ้าเพชรอะไร เพชรน้ำงามนะไปได้นะเขามักจะชนะมวยเก่งและบนเวทีเก่งๆนะคะ3ฟอร์มล่าสุดของเจ้า คัมแบ็กนะคะก็เคย แพ้คะแนนเดโชที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรสัญจรนะ130 ปอนด์แล้วก็มาชนะพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์นะแบบเบียดเสียดสูสีสนุกมากๆนะมากินกันปลายๆนะที่เวทีมวยไทยเจ็ดสีนะ128 ปอนด์และล่าสุดนะมาชนะคะแนนปาฏิหาริย์พอหลักบุญเบียดกันสนุกสนานมากกินกันปลายๆนะเป็นมวยเจ้าบ้านด้วยแหละก็ ชกที่เวทีเจ็ดสีก็เจ้าบ้านบ้านใครบ้านมันนะก็ชนะปาฏิหาริย์ได้แบบ สวยงามนะฟอร์มสดเหลือเกินนะคะ วันนี้เจอกับเจ้าเพชรกิตินะได้เปรียบ1 ปอนด์นะคะ ก็ต่อให้เพชรกิติสอจารุวรรณนะวันนี้อยู่มุมน้ำเงินนะดีกรีแชมป์มวยรอบนะที่ศึกท่อน้ำไทยนะอายุ 24 ปีก็มองว่ารุ่นราวคราวเดียวกันส่วนสูงวัดได้ 177 เซนสูงกว่ากัน 2 เซนนะรูปร่างช่วงชกไม่เสียเปรียบเป็นมวยอุบลนะคะการผ่านมวยดูน้อยกว่า 70 ครั้งเป็นมวยเข่าอาชีพเลยนะซ้อมที่สอจารุวรรณศรีสะเกษ น้ำหนักไปปล่อย62 กิโลวันนี้ชกในเวทเก่งและได้เปรียบ1 ปอนด์นะปกติก็ชก 127 ไม่เกิน 136 ปอนด์นะคะ ก็เจ้าเพชรกิติเจี๊ยบรามอินทาหรือเจ้าแก้วฟ้าน้อยเกียรติชัชนันนะคะก็เป็นมวยเข่าอาชีพสูงยาวนะตามที่หนูบอกเลยเขามักจะชนะมวยเก่งมวยเกินคาดเวทีใหญ่ๆนะเวทีเจ็ดสีที่เขาตกเป็นรองเยอะๆเขาก็สามารถเอาชนะน็อกชนะได้อะ เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมขวางและแทงแรงดีเตะหนักต่อยแรงปลายแข็งแกร่งแข็งแรงวันนี้เจอกับมวย เอกนะเขาต่อให้1 ปอนด์นะก็ต้องสืบดีๆวันนี้ยังดูไม่ออกนะทางมวยนะคะก็พูดไปตามปากจ้อยๆปากแปรๆหนูก่อนนะมาดู3ฟอร์มล่าสุดของเพชรกิติเจี๊ยบรามอินทราหรือเจ้าเพชรกิติเกียรติชัชนันนะคะ 3 ฟอร์มล่าสุดนะก็ชนะน็อกยก 2 เจ้าฉมวกเพชรแอสสันป่าตองนะ ลูกเตะเจาะยางนะที่ศึกท่อน้ำไทย 128 ปอนด์แล้วก็มาแพ้น็อกยก 2 ให้กับซาเวียสอเดชพันธ์ที่ศึกวันแชมเปี้ยนนะหนูมองว่าไม่เสียของนะถ้าบนเวทีวันนะและล่าสุดมาชนะน็อกยก 2 ขุนสยามเพชรพรมคุณมวยไทยที่ศึกท่อน้ำไทยเมื่อเดือน 3 ปี 68 128 ปอนด์ต่อให้ขุนสยาม 130 ปอนด์นะ 2 ปอนด์ไม่เป็นผลวันนี้ได้เปรียบนะคะก็คู่นี้นะถ้ามองไปตามเบอร์มวยก็เจ้าคัมแบ็กดูดีกว่านะแต่หนูก็ชอบไปที่เพชรกิตินะก็ยังไม่เอาจริงนะก็ เล่าไปก่อนตามประวัติตามข้อมูลมวยนะเดี๋ยวขอสืบข้อมูลก่อนแล้วมาสรุปให้ฟัง วันศุกร์วันเสาร์นะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกๆการติดตามขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะรักหนูเอ็นดูหนูฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เปิดการมองเห็นให้ช่องด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆกด Subscribe รอเป็นกระดิ่งแจ้งเตือนรอเลยค่ะ